นิทานอีสปเรื่อง หนูในตะกร้ากับเพียงพร วันหนึ่ง มีหนูหิวโซตัวหนึ่ง เดินหาอาหารอยู่ในทุ่งนา ด้วยความหิว มันมองหาอาหารไปตลอดทาง จนกระทั่งสายตาสะดุดเข้ากับตะกร้าใบใหญ่ ที่เต็มไปด้วยฝักข้าวโพดสีเหลืองทอง วางอยู่ใต้ร่มไม้ใกล้ๆกระท่อมหลังหนึ่ง ว้าว นี่มันสวรรค์ชัดๆ หนูร้องเสียงหลงด้วยความตื่นเต้น แต่ว่าตะกร้านั้นถูกสานแน่นหนา มีเพียงช่องเล็กๆ พอให้มันมุดผ่านไปได้ มันจึงต้องหดตัวลงเล็กที่สุด ค่อยๆเบียดตัวลอดช่องไปจนสำเร็จ พอเข้ามาข้างในได้แล้ว มันก็รีบพุ่งตรงไปที่ข้าวโพด กัดแทะอย่างเอร็ดอร่อย อร่อยจริงๆ ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน มันพึมพำกับตัวเอง พร้อมเคี้ยวข้าวโพดเต็มปาก เจ้าหนูกินไม่หยุด มันกินแล้วก็กินอีก จนพุงของมันป่องออกมาเป็นสามเท่าจากตอนแรก ขณะที่มันกำลังดื่มด่ำกับมื้ออาหารในฝันนั่นเอง พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา อืม ข้าคงต้องออกไปก่อนจะดึกกว่านี้ มันพูดพลางเดินอุ้ยอ้ายไปยังช่องเล็กๆ ที่มันเคยลอดเข้ามา แต่ว่าคราวนี้เมื่อมันพยายามแทรกตัวออกไป กลับติดแน่น ไม่ว่ามันจะดิ้นอย่างไร ก็ไม่มีทางออกไปได้ พุงที่เต็มไปด้วยข้าวโพด ทำให้มันใหญ่เกินกว่าช่องเดิม โอ้ ข้าออกไม่ได้ เจ้าหนูเริ่มตื่นตระหนก มันพยายามอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไร้ผล เสียงคร่ำครวญของมัน ดึงดูดความสนใจของเพียงพรตัวหนึ่งที่เดินผ่านมา เพียงพรหยุดยืนมองแล้วหัวเราะเบาๆ เจ้าหนู เจ้าทำอะไรอยู่ตรงนั้น เพียงพรถามพลางยิ้มมุมปาก ข้าติดอยู่ในนี้ ช่วยข้าด้วยเถิด หนูอ้อนวอนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล เพียงพรมองมันจากหัวจรดเท้า แล้วถอนหายใจ ดูจากขนาดพุงของเจ้า ข้าพอเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าหิวมากก็เลยกินเยอะไปหน่อย เจ้าหนูสารภาพ เพียงพรส่ายหน้า ข้าคงช่วยอะไรเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าต้องรอจนกว่าท้องของเจ้าจะยุบลง ถึงจะลอดออกมาได้ แต่ว่าข้าจะต้องติดอยู่ในนี้ทั้งคืนหรือ หนูร้องเสียงหลง ก็ใช่นะสิ นี่ล่ะสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับจากความโลภ เพียงพรพูดพร้อมยักไหล่ ราตรีสวัสดิ์ขอให้เจ้าโชคดี พูดจบ เพียงพรก็เดินจากไป ปล่อยให้เจ้าหนูผู้โลภนั้นกุมท้องอยู่ในตะกร้า รู้ซึ้งถึงผลของความอยากที่ไม่รู้จักพอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ